สวัสดีค่ะ
ถูกไหมฮะตีนบ้างสองบ้างสามบ้าง
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้
แล้วแต่ใบพัดเรือที่มันตีไปไปตามรอบ
The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานนะคะ
แต่คุณแตงโมเขามีบั้งเดียว
มาพบกับลูกค้าทุกท่านอีกแล้วนะคะ
ก็เป็น ไป ได้ครับที่ที่
The Grand Sock ของเรานะคะมาทั้งทีต้องมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอและนำมาฝากทุกท่านอยู่แล้วนะคะ
มันมันขึ้นอยู่กับว่าร่างกายเนี่ยเข้าไปปะทะ เข้าไปในท่าไหน
วันนี้ขอนำเสนอในส่วนของถุงเท้านักเรียนเหมายกกระสอบนะคะ
อันนี้แผลเนี้ยคือเป็นแผลใหญ่อาจจะขุดทีเดียวสามใบเลย
ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็น
เดียว ทีเดียวก็เป็นไปได้ครับ
ถุงเท้านักเรียนเหมายกกระสอบ
อย่างนี้แล้วก็
แต่มีความพิเศษกว่าล็อตอื่นๆที่ผ่านมานั่นก็คือ
สามคือใบพัดเรือมีสามสามเพลทนะฮะมีสาม ใบ
The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานของเรานะคะ
ก็คือแบบ
ได้ทำการคัดจับคู่แยกลายแยกไซส์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขุดทีเดียวเลยสามสามบั้งด้วยความเร็วด้วยความความที่เครื่องยนต์มันหมุนอยู่ แล้วทำให้เกิดแผลเดียวก็เป็นไปได้แต่ถ้าศพลอยด้านข้างเนี่ยโอกาสจะแบบปัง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 ก็เป็นไปได้
รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษพิเศษจริงๆคือท่านจะได้ถุงเท้าทั้งกันลื่นและไม่กันลื่นไปด้วยนะคะ
อ๋อมันต้องอยู่อยู่ที่ที่
ถุงเท้านักเรียนมีหลากหลายไซส์มากเลยนะคะ
ที่ตอนที่เข้าไปปะทะ
ในกระสอบเดียว The Grand Sock ของเราได้ทำการ
เข้าไปในท่าไหนคือถ้าเข้าไปติดเลยก็อาจจะโดนขุดเลยทีเดียวสามใบเลย
คละมาให้เรียบร้อยท่านจะได้ตั้งแต่ สามถึงห้าขวบ
แล้วก็ค่อยแจกออกไปแหวกออกมา
สี่ถึงหกขวบห้าถึงเจ็ดขวบเจ็ดถึงเก้าขวบ
มันเลยทำให้เกิดเป็นแผลเดียว ก็เป็นไปได้ครับพี่
และ free size เรียกได้ว่าในหนึ่งกระสอบ
หนุ่ม อาจารย์ครับ
ได้ครบเลยนะคะ
เรื่องนี้เรื่องของปัสสาวะนี่ถือว่าสำคัญมากถูกไหมฮะเพราะว่า
ไม่ต้องซื้อหลายกระสอบก็ได้ถุงเท้านักเรียนครบไซส์นะคะ และที่สำคัญเน้นในส่วนของความหนานุ่มของผ้าด้วยนะคะ
สมมุติว่าเนี่ยนะฮะ ที่เขาที่เขา อ้างมานะที่ทางแซนบอกว่า
กันลื่นก็ลายการ์ตูนก็มีความหลากหลายนะคะ
ปัสสาวะจนเสร็จ ถูกไหมครับเขาปัสสาวะฉี่ไหมเขาได้ฉี่ไหม
ลายการ์ตูนจะพิมพ์ลงไปที่พื้น
ก็ก็ก็ไม่ได้ฉี่ก็นั่งทำไมก็บอกอย่างนี้นะเขาตอบอย่างนี้
คุณสมบัติของลายการ์ตูนที่เห็นคือช่วยในส่วนของกันลื่นด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่า ก็ฉี่ครับ
เขาเรียกว่าถุงเท้านักเรียนกันลื่นนะคะ
ฉี่จนเสร็จแล้วถึงจะลุกขึ้นมา นัยสำคัญของการปัสสาวะเนี่ยมันมีการตรวจสอบได้ไหมว่า
เด็กๆที่ มีความซุกซนก็ตัวนี้ช่วย safety เด็กๆได้นะคะ
ในร่างกายของแตงโมเองเนี่ยหลังจากมีการชันสูตรไปแล้วปัสสาวะไปหรือเปล่าหรือปัสสาวะที่มันอาจจะไปติดอยู่ตามขอบตามอะไรของเรืออย่างเงี้ย
แล้วก็มีความหลากหลายของไซส์อย่างที่เห็นนะคะที่เห็นนี่คือ เจ็ดถึงเก้าขวบแล้วก็ เนื้อผ้านุ่มฟูเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า
ครับ ก็มีสองส่วนนะฮะในส่วนแรกการผ่าชันสูตรก็
The Grand Sock เขาเน้นในเรื่องของคุณภาพด้วย
เวลาปกติเวลาผ่าชันสูตรเนี่ยเราจะต้องมีการเก็บ
ไม่ใช่ถูกอย่างเดียวนะคะต้องดีด้วยนะคะ
ปัสสาวะอยู่ แล้วแล้วก็ตรวจปริมาณ
The Grand Sock ขายส่งถุงเท้าราคาโรงงานของเรา
น้ำปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะเพราะฉะนั้นเนี่ย
คัดจับคู่และคละไซส์มาให้ในหนึ่งกระสอบ
โดยคนปกติทั่วไปเมื่อมีรู้สึกปวดปัสสาวะนั่นแสดงว่า
ราคาโปรโมชั่นวันนี้นะคะ
น้ำปัสสาวะอยู่ในกระเพาะปัสสาวะมากในปริมาณหนึ่ง
ฟังกันดีๆนะคะ ถุงเท้านักเรียนสามร้อยคู่คละไซส์ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่
นะครับซึ่งสามารถที่ทำให้เราเกิดอาการปวดปัสสาวะได้ เพราะฉะนั้นการตรวจน้ำปัสสาวะก็พอจะอนุมานเอานะแต่ไม่ได้เป็นตัวที่ฟันธงได้นะครับ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ถูกและดีมากๆเลยใช่ไหมคะ
อนุมานได้เพราะมันจะมีชิ้นอื่นต้องมาประกอบด้วย
ท่านใดที่ดูรีวิวแล้วนะคะตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะเพราะว่างานรุ่นนี้มีมาจำกัดมากๆเลยนะคะ
ในขณะเดียวกันการปัสสาวะเนี่ยลงไปในพื้นบริเวณ พื้นผิวต่างๆเนี่ย ตัวของปัสสาวะเองเนี่ยนะครับ
มีจำนวนจำกัดมีมาน้อยนะคะแต่ก็
เวลาปัสสาวะมาก็จะมีเนื้อเยื่อของผิวหนังเนี่ยนะครับของเซลล์เนี่ยหลุดติดมาด้วยเพราะการตรวจเนี่ย
ท่านใดที่ชอบก็ทักกันเข้ามาได้เลยเพราะว่า The Grand Sock ของเรามีบริการจัดส่งทุกจังหวัดนะคะ
ก็สามารถที่จะตรวจเก็บเซลล์พวกนี้ซึ่งจะมีนิวเคลียสแล้วก็สามารถตรวจ
ท่านใดที่ดูแล้วอยากจะดูอีกอยากจะเข้ามาดูในร้านก็
ดีเอ็น เอ ได้ แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดเพราะว่า
มีบริการนะคะ ที่ร้านของเราเปิดสิบโมงถึงสี่ทุ่มทุกวันนะคะ
มันก็มีปริมาณที่น้อยเพราะฉะนั้นการเก็บเนี่ยมันต้องใช้เทคนิคขั้นสูงในการตรวจขั้นสูงด้วยครับครับผม
หน้าร้านของเรามีบริการที่จอดรถฟรีด้วยนะคะท่านใดที่นำรถส่วนตัวมาก็จอดที่หน้าร้าน
เอ่อตอนนี้นะฮะคนที่ชมอยู่ในไลฟ์ของโหนกระแสใน Facebook มีอยู่ประมาณสี่แสนกว่าคนนะฮะ
ซื้อสินค้าเสร็จก็ยกขึ้นรถได้เลยสะดวกทั้งขาไปและขากลับกันเลยทีเดียวนะคะ
ณเวลานี้นะครับเดี๋ยวเราหลังจากที่จบรายการตรงนี้แล้วจะมี การพูดคุยกันต่อในไลฟ์ของโหนกระแสนะฮะเราติดตามดูนะครับ
The Grand Sock ของเรานะคะ เปิดบริการสิบโมงถึงสี่ทุ่มทุกวันย้ำกันอีกครั้งนะคะอันนี้จะพูดย้ำๆซ้ำๆไม่ต้องเบื่อนะคะ
ทีนี้ก่อนปิดในรายการของทางช่องสามผมขออนุญาตถามอันนี้ผมขออนุญาตขอโทษนะ
เปิดบริการ สิบโมงถึงสี่ทุ่มทุกวันนะคะ
ขอโทษผู้ชมด้วย ผมอนุมานเป็นการตั้งข้อสังเกตของผมเอง
และมีเบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ แปดหกห้าเก้าเก้าศูนย์แปดสามสองนะคะ
ผมไม่ได้มีการโทษแซนไม่ได้ไปอะไรเลยนะฮะ
เบอร์โทรนี้นะคะแอดไลน์แล้วก็สามารถเข้าไปดูในไทม์ไลน์ของทางร้านได้เลยนะคะ
ในมุมผมถ้าเกิดว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุจริงๆมันเป็นไปได้ไหมที่มันจะเกิดอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำในที่นี้ไม่ได้ว่าเป็นการฆาตกรรมนะฮะแต่เป็นสัญชาตญาณของคนคนหนึ่งที่จำเป็นต้องเอาตัวรอดซึ่งไม่ใช่แตงโม
ร้านของเรามีอัปเดตสินค้าให้ดูทุกวันนะคะเป็นสินค้าเกรด A เกรดบีมีหมดเลยนะคะเรียกได้ว่าครบจบที่ร้าน The Grand Sock ของเราที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ